ไปส่อนแมงตับเต่านำกันเด้อพี่น้อง อันแม่นว่าวิถีอีสานดอกบ้านเฮาบ่ต้องเว้าถึงดอกความโก้อันหรูหรา แต่บอกได้เลยว่าหาไสม่วนส่ำนี้บ่มีแล้ว เสียงโฮดังแจ้วๆ ไทพี่น้องดอกบ้านเฮา บ่แม่นว่าข้อยคิดเว้าดอก ซุมหมู่เจ้าให้ฟังเบิ่ง ไทพี่น้องบ่ว่าบ้านใต้บ้านเทิงต้องจำใจจากบ้าน ส่วนไปอยู่ไสนั่นก็แล้วแต่ไผมัน ความจำเป็นบ่คือกันก็แยกย้ายกันหากิน แต่ใจนั้นยังถวิลหากลิ่นไอบ้านเก่าเมืองนอน มื้อนี้ครูยาย่าเลยสิพาไปส่อนอยู่หนองใต้แมงตับเต่า ลองติชมเบิ่งเด้อซุมหมู่เจ้า พอได้คิดฮอดเฮือนซั่นดอกหวา สวัสดีครับพี่น้อง หลายๆ คนก็ต้องจากบ้านไปไกล อยู่บ้านปูนเมืองซีเมนต์ แต่ก็บ่มีหยังมาการันตีได้ดอกว่า ถึงแม้เฮาสิอยู่ในเมืองกรุงที่เต็มไปด้วยแสงสีศิวิไลซ์ มันสิเฮ็ดให้เฮาลืมบ้านป่าเมืองนอน ที่เต็มไปด้วยไอดินกลิ่นน้ำครำ ขี้ไงในป่าปูนมันบ่อบอุ่นส่ำทางดินแดงขี้หินแห่บ้านเฮาดอกเนาะครับ โอกาสดีสำหรับผมเองครับ มื้อนี้ได้มีโอกาสไปสัมผัสบรรยากาศท้องไร่ท้องนา พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นพาไปส่อนแมงตับเต่า ซึ่งบรรยากาศในการเดินทางบอกเลยว่าแฮ่งเฮ็ดให้หลายๆ คนคิดฮอดบ้านเข้าไปอีกเนาะครับ ทุ่งนาผืนกว้างบวกกับทางขี้หินแห่ ความร่มรื่นบอกเลยว่าบ่แพ้ห้องแอร์ในเมืองใหญ่ พอนั่งรถเข้าไปแล้วก็ต้องลงย่างต่อ เพราะว่าหนองนาอีพ่อนั่นอยู่ในไปไกลเติบ มาฮอดแล้วก็ถอดเกิบก้าวขาลงหนอง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาซอยกันย่ำแมง ให้มันวินน้ำแล้งละลอยขึ้นมาหายใจ เอาสวิงจุ่มลงไปแล้วค่อยส่อนถอยหลัง สิส่อนสั้นส่อนยาวก็แล้วแต่พละกำลัง อยู่กันเป็นวังน้ำคลำยามแล้ง พอได้ไปกินแลงซุมกันไทพี่น้องซั่นแหล้ว นี่แหละครับ พอได้มาแล้วเฮาก็เอามาทำการเด็ดปีกแข็งๆ เพิ่นออกนะครับ แล้วก็เอาไปเอาะนัวๆ แซ่บๆ ไทพี่น้องในละแวกเดียวกันก็หลายเฮือนหลายหลัง ผู้นั้นมีนี่ ผู้นี้มีนั่น ก็เอามากินโฮมกัน เว้านัวหัวม่วนซั่นตั๊วบัดนี้ อาหารมื้อนี้บอกเลยว่าบ่มีของราคาแพงครับ และอาหารราคาแพงบ่ได้บ่งบอกถึงความสุขเสมอไป กินข้าวนำกันหลายๆ คน ผู้ใดเว้าหยังมาก็มีแต่แนวม่วนๆ คนเฮาแต่ละคนก็คิดบ่คือกันเนาะครับผม บางคนก็อยากไปอยู่ไกลบ้าน อยากไปเที่ยวเมืองแสงสีศิวิไลซ์ แต่สำหรับครูยาย่าบอกเลยว่าเกิดมาในชีวิตนี้บ่เคยอยากไปไกลบ้านจักเทื่อ เพราะคิดไว้เสมอว่าอยู่ไสอยู่ไสก็บ่สุขใจส่ำบ้านเฮา ไปอยู่บ้านเพิ่นยามตกทุกข์ได้ยาก ยามท้องแห้งขึ้นมา อยู่ไสอยู่ไสก็บ่อุ่นใจ คือยังอยู่ใกล้พี่ใกล้น้องเฮาดอกครับ ก็หวังว่าคลิปนี้สิเฮ็ดให้พี่น้องได้เพลิดเพลินกับวิถีอีสานบ้านเฮา แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ